มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักร้องหนุ่มสแตมป์ อภิวัฒน์ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังเกิดดราม่าถูกคุกคามข่มขู่เริ่มบานปลายออกเป็นวงกว้างนะคะ ขณะที่ล่าสุดสแตมป์ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ว่าผมขอโทษทุกคนด้วยความเสียใจอย่างที่สุดที่ผมพูดบนเวทีในวันที่ สิบห้า มกราคมไม่ครบทุกประเด็น ทำให้เกิดความเสียหายออกเป็นวงกว้าง ทั้งกับตัวบุคคลและวงดนตรีต่างๆมากมาย เป็นความผิดพลาดที่สุดของผม ที่ผมเลือกเว้นประเด็นที่สาเหตุตั้งต้นที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมด ที่หลายคนกำลังเดือดร้อนอยู่ นั่นคือการนอกใจภรรยาของผมเอง ผมมีเจตนาที่จะใช้เวทีนั้นเป็นสื่อกลาง ส่งสารไปยังคนจำนวนหนึ่งเพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าภรรยาของผมเดือดร้อน และมีความกังวลจากเรื่องอะไรบ้าง และแจ้งให้คนจำนวนหนึ่งทราบเกี่ยวกับผลของสารที่แท้จริงที่เราเข้าใจว่าถูกบิดเบือนในสังคมอยู่ในขณะนั้น จึงใช้วิธีการเล่าแบบไม่ระบุชื่อตัวบุคคล หลีกเลี่ยงประเด็นที่เป็นสาเหตุแท้จริง แต่สิ่งที่ผมคิดน้อยมากเกินไป และผิดพลาดที่สุดก็คือ ผมไม่ได้คิดไปถึงเลยว่าจะมีคนขุดคุย จะมาเปิดเผยในสถานะว่าตัวละครที่ผมเล่าไปจะเป็นใครบ้างในชีวิตจริง จนมีคนเดือดร้อนเป็นวงกว้าง ได้ขนาดนี้ที่เป็นอยู่ผมต้องขอโทษน้องๆวงทิลลี่เบิร์ด เติร์ด บิลลี่ ไมโล และทีมงาน ที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนมากมาอย่างยาวนาน จากปัญหาที่ผมสร้างขึ้นมาเองในครอบครัวและทำให้พวกเขาเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ผมขอโทษน้องๆจริงๆครับ สิ่งที่เราสู้รบกันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผมซื่อสัตย์ต่อภรรยาผมตั้งแต่ต้น ผมขอโทษคุณโอมค็อกเทลที่มีการพาดพิงถึงในเรื่องเล่าของผมจนพลาดวันสำคัญในชีวิตไป ผมขอโทษนักร้อง นักดนตรีทุกคน หรือใครก็ตามทีมงานโบกี้ไลออน วิว โทนี่ วงมีนพี่จิ๊บ และทุกคนที่ติดร่างแหไปจากการเล่าเรื่องของผม ผมขอโทษคู่กรณีของผมและภรรยาและครอบครัวของพวกเขา ผมยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับแจมในอดีตจริง และได้จบไปแล้ว และได้ละเว้นประเด็นนี้ไว้ในเรื่องเล่า จนคนเข้าใจผิด เอาใจช่วยผมไปในเรื่องที่ผมบิดเบือนว่าแจมเป็นเพียงแฟนคลับที่มาติดตาม เรื่องของการคุกคามและข่มขู่ด้วยคดีทางการเมือง ผมยังยืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริง หากแต่ปัจจุบันได้หยุดลงไปแล้ว และผมได้เล่าเรื่องเหล่านี้ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆมาคุ้มครองดูแล เรื่องของคดีความ ผมฟ้องแก๊ปกับแจม ในคดีร่วมกันหมิ่นประมาท แยกเป็นแพ่งและอาญารวมสามคดี ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมดเนื่องจากถูกข่มขู่ด้วยม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมีพยานวัตถุเป็นแชทของผมกับแจม ส่วนภรรยาผมฟ้องคดีมือที่สามและจบลงด้วยการได้รับค่าชดใช้ หนึ่งล้านบาทจากแจม ผมขอโทษแฟนเพลงและทุกคนในสังคมที่ผมได้มีการทำตัวในสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไป ผมขอสัญญาว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและครองสติอย่างที่สุด ที่สำคัญที่สุดผมขอโทษนิว ภรรยาของผมและครอบครัวและขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมได้เริ่มต้นใหม่ ผมขอโทษทุกคนจริงๆครับ ผมขอน้อมรับทุกความผิดที่เกิดขึ้น ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนครับ แฮชแท็ก สแตมป์ อภิวัฒน์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ